ในชุดสีแดงนะครับนัดล่าสุดของฮ่องกงก็แพ้เมียนมาไปสองประตูต่อสี่
อืมก็ถือว่านำก่อนด้วยนะครับเขานำก่อนสองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายในช่วง
ครับ
ท้ายเกมนี่
ฮ่องกงนี่ทิ้งหน้าไว้คนเดียวนะครับเล่นในระบบ
โดน
สี่ ห้า หนึ่ง แล้วก็วางยาวมาพื้นที่ว่างสิทธิโชค สลัดหนีตัวประกบแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหสิทธิโชค ยิงลูกนี้สวยงามนะครับความมั่นใจกำลังเต็มเปี่ยมเลยครับกองหน้าคนนี้ครับประตูที่เก้าในทัวร์นาเมนต์นี้ครับสิทธิโชคกันหนู
โอ้ยิงสวยมาก
ไทยเอาครับชุด U สิบหก นะครับก็ยังบุกอยู่อย่างต่อเนื่องครับ จะเอาประตูที่สองให้ได้ครับงัดไปลูกนี้ลึกไปแล้วครับจุติเทพเอ้าผู้รักษาประตูเขารับพลาดศรีโชคตามมาเก็บบอลได้ศรีโชคทำยังไงครับ ยิงโอ้โหศรีโชคครับแม่ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับลูกนี้ ยิงฝ่าเข้าไปเลยครับ
โอ้โหจังหวะนี้สวยมากนะครับผู้รักษาประตู พลาดกันเองนะครับยิงมาโอ้โห
ยิง ครับยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับอรรถวิทย์นะครับ
ครับ
อรรถวิทย์ขอยิงนะครับ แหมสามศูนย์ครับทีมชาติไทย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ชนะเวียดนามสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับ
ใช่ครับอ้าวไทย สี่แล้วครับ แหมบทจะได้ก็ได้มาง่ายๆนะครับสหรัฐอุ่นทรัพย์เจริญลูกนี้โยน
เองครับ
เอาได้ยิงติดบล็อกยิงอีกทีหนึ่งสรันลูกนี้เข้าไปเลยครับห้าประตูต่อศูนย์ครับสรันพวงบุตรยิงทุกนัดนะครับ
บองฟิลิกครับกัปตันทีมยิงลูกนี้ มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อห้าครับ จะช้าเกินไปหรือเปล่า ห้าประตูต่อหนึ่งอีกสิบนาทีครับ อ้าวเข้าไปเลยครับหกประตูต่อหนึ่งแล้ว โอ้สิทธิโชคครับ
สิทธิโชค ทำหน้าเหมือนยิงไม่สะสมพบประเสริฐนะครับเป็นเฮดโค้ชแล้วก็มีคุณกนกศักดิ์ปิ่นแสงเป็นผู้จัดการทีมโอ้โหลูกนี้ฮ่องกงหลุดไปแล้วครับฮ่องกงเข้าเขตโทษแล้วยิงลูกนี้
คุณเข้านะครับ
เข้าไปเลยครับโอ้โหเป็นหกประตูต่อเล่นต่อ
พูดถึงสอง
เป่าแล้วครับ เอานกหวีดขึ้นมาคาบแล้วครับเรียบร้อยหมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมชาติไทย เอาชนะฮ่องกงไม่ได้